สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้นางกับพามาเก็บเห็ดแล้วจ้า เห็ดถั่ว เบิ่งจันนางสิให้เบิ่งตอนแรกว่าจะบ่ตั้งกล้อง มันบ่พอเห็ดมันนี้มันพอแล้วจ้า ไหนพี่ติ๋มโชว์สิอ๋อนางคมเห็ด โอ้ยนั่นเด้ เห็นบ่จ้าเห็นพี่เพิ่นเก็บบ่นี่จ้า เฮาก็สิไปแกะไปปอกอีกรอบนึงแล้วจ้าเห็นบ่ พี่ติ๋มยุนมือนางนี่เห็ดนี่เนี่ย พี่ พี่ติ๋มคอยมาเด้อทางยางนั่งถอยเกือบมาเนี่ย ใช่หมดเลยนะคะเนี่ย เอามือคมคมเบิงจ้ะ หญ้ามันสูงแม่มันหาก็ขึ้น แต่โอ้แต่มันเถ่าหลายแล้วคุณโอ้พี่ติ๋มมุน <laughs> เบิงจะเบิงห้อยนั่งเหยียบไป <laughs> นั่งไปเห็นมันค่ะเป็นดังไรค่ะ เข้ากับเบอร์สี่สิบ มุนเอเล่ตายสองพุ่นน่ะ มุนอ้อยะค่ะอ้อยะสินค่ะ ถุงมือนั่งก็เอามาอยู่ด้วยค่ะนั่งใส่บอติดค่ะเอาไปจ้าคุณพี่ติ๋มได้ก็เอาไม่ได้ก็ทิ้งมันไป
อย่าบีเบิดเว้ย เดี๋ยวเก็บเองดูเละเบิดกูเลย
ก็มันโดนเบอร์
เวลาไปปอกแล้วมันยากทำแบบนี้น่ะมันยากในการไปปอก
อ๋อมันก็มันเดินมันโดนเบอร์สี่สิบนางไปนะจ้านี่แหละจ้าดูสิคะเนี่ยเห็นไหม เบิ้งนะจ้าเบิ้งหลายด้วยจ้าพุ่นน่ะนางคมมาให้พี่เพิ่นน่ะนางประกาศติ่งขิ้งหลายเพราะว่ามันอยู่เลาะๆขานางนี่ละเบิ้งส่งแล้ว ตอนนั้นยางมันบ่มีจ้ะมันหาก็มีเนี่ยมันเฒ่าเบิด เห็นไหมอยู่ข้างถังก็มีอีกคมคมมาเอามือเต็งมานะจ๊ะนะจ๊ะเฮ็ดอันนี้ เห็ดถั่วพวกพี่เพิ่นเอิ้นค่ะ นางก็เพิ่งมาเก็บปีแรกคือกันจ้ะ นี่ นั่นแหละค่ะเก็บไปค่ะคุณพี่ นางเอามีดไหมนะจ๊ะนี่จ้ะมีดนาง แต่มันบ่ทันมือจ้ะมันเป็นยังไงบุนาง นั่นพี่เพิ่นปาดเอาจ้ะปาดเอา พี่ติ๋มลอกให้ดูดอกหนึ่งได้ไหมหรือว่าค่อยไปลอกที่บ้านเดี๋ยวพี่มันจะลอกให้เบิ่งนะจ้ะนี่จ้ะแล้วก็ลอกลอก มันลอกง่ายดิจ้ะโอ้ยจะเป็นแพงไงแต่มันเบิดเนาะ อันนี้จ้ะเห็นบ่เห็นแล้วลอกบ่ ลอกแล้วบัดนี้ไปล้างมันก็ขาว ป้าเพิ่นหนึ่งใส่อันสมุนไพรจ้ะ ข่าตะไคร้ใบบักกูดเฮานี่โอ้ยซ่องใส่รสดีแซ่บค่ะ แซ่บแป๊ะตายพุ่นนะจ้ะเห็นบ่ นั่นไงสวยไหมคะ นั่นจ้ะ จ้ะ สวยงามมาก ใส่ถังค่ะเก็บไปค่ะ โอ้ย ทะลิตนเมาก็ยังว่าจังว่านั่งบ่ติ่งขิ้งแต่ เยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวนางเอา ดูพี่ติ๋มเก็บให้ค่ะวันนี้พี่ติ๋มเป็นแบบให้นางเอกนะคะ นางเอกเป็นขากล้อง นางเอาขากล้องมาอยู่ค่ะคุณจ้าขากล้องนั่ง ครูก็เอามาพุระถังแต่ว่านั่งเก็บแล้วมันบ่มีอย่างนี้จะดอกเทา นั่งก็เลยพี่ติ๋มเก็บนั่งก็เลยเป็นคนไทยจากมือเนี่ย นางเอกเป็นขากล้องนะคะเป็นมือกล้องนะคะมือกล้องก็จะนิ่งมั่งไม่นิ่งมั่ง อนอัวเหม็นหูเน่าแล้วเหลือเกิน คนเก็บก็ร้องไห้ไปเก็บไปนะคะเพราะว่าลมแรงมากเลยขี้มูกย้อยยับยาง จ้า เก็บจ้าเก็บ มันเป็นอะไรมันเน่าเหรอ มีอีกไหมคะมีเห็นไหมคะเยอะแยะ น่าถึงติ่งขี้งอะไรไงจ๊ะ มันนั่นมันหลายนะคะเนี่ย ย่างมากกับพี่ติ๋มนะทุ่มนั้นมีแต่เถ่าเบิร์ดค่ะมีมีหมองนี่แหละที่มันนมนะ นั่นเลยค่ะ นี่ค่ะหนึ่งดอกค่ะ จ่อไว้นี่ค่ะเห็นไหมคะนั่นแหละค่ะ เนี่ยนั่งว่าผักอันนี้มันคือผักหนอกกับพี่น้องเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ค่ะเนี่ยใบมันน่ะ แต่ว่านั่งอัน มันคิ้วคิ้ว มันคิ้วคือใบฝรั่งค่ะนี่ประเทศนี้ คือต้นหญ้าฝรั่งบ้านเฮาน่ะจ้ะเนี่ย ฉะนั้นกินไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันตายห่า เดี๋ยวโอ้ยนี่ไงเห็นบ่นี่ค่ะเห็นบ่นี่ค่ะนั่งคมลงไปนะ นั่งบ่เห็นเอาดิค่ะนั่งคมไปมันก็ซูนซูนหัวนางเห็ดปู้รู้อยู่นี่พี่ติ๋มมาเอาหนึ่งดอกค่ะ นี่แหละค่ะดอกเล็กๆพี่ติ๋มชอบดอกเล็กๆจ้า แถวนี้นางก็ไม่กล้าตีงคีงแหงนะคะเพราะว่านางก็เหยียบไปแล้วก็มี แต่ว่านางว่ามันตายห่าหมดแล้วแถวนางนั่งอยู่ตรงเนี้ย นี่จ้า ว่าสิง่ายบ่ได้ง่ายแล้วจะต่อกันมาทั้งหลังคูเฮานี่จ้าปุ่นน่ะ เห็นบ่ นี่แหละค่ะ
มีแต่ขาใหญ่ๆเลย
มีแต่ขาใหญ่ๆดูขานางเอกเลยค่ะ ผาดการครอบตะละบาดเนี่ยโอ้ยสลบไปเลย นั่งว่า ปุ่นน่า สวยงามจ้าสวยงาม เก็บเห็ดกันจ้าเฮา นี่จ้าเห็นไหมพี่ติ๋มนั่นแหละค่ะ แล้วก็นี่จ้านั่งพี่ไปถ่าพี่เพิ่นนี่ เห็นว่าจ้า สองดอกหนึ่งดอกสองดอกเอ้าแล้วทำไมไม่ตั้งข้างหลังรอแล้วมาตั้งไปข้างหน้าได้ไง
อยากโชว์
เอออยากโชว์ไม่ได้นี่ไงคะนี่จ้ะเดี๋ยวเขาก็จะไปลอกไปลอกมาแล้วมันก็จะสวยงามอย่างนี้นะคะ เห็นไหมสวยงามอย่างนี้ค่ะ พี่น้องเบิ้งอันนี้ด้วยค่ะเบิ้งมือหลังจากที่ไปเก็บหมากใหม่มาผู้ให้ค่ะบ่ค่ะเบิ้งมือนางดู เอ๊ะเล็บกับบ่มี น่าสงสารเธอจังเลยดูสิเนี่ย เล็บกุ่นจุดุดอยู่ ไปต่อค่ะ เบิ้งพี่ติ๋มเก็บเห็ดดีกว่าเฮา กุ่นกระสร้างมันมันหาเงินได้หลายแล้วล่ะ
ได้ทองเป็นบาทหรอดิ
เออโอ้นี่ไงคะ อุปุอิปินางค้ำไป
นี่ก็อุปูอีปี้เหมือนกันแหละ
เนี่ย มันใจเห็นมาพี่ติ๋มแล้วค้ำไปคือกันแต่ว่านางค้ำไปนี่โอ้ย นางข้ามตัดเอาเนาะ นางน่ะบ่อยากได้ดอกน้อยๆพี่ติ๋มเลยอยากได้แต่ดอกน้อยๆ เล่นบักค้ำเอาดินี่จะเบิ่งรุ่นเห็นมันนี่ โอ้ยมันก็น้อยโอ้ยไม่เอาค่ะมัน มันติดมือนางแล้วมันก็เละตุ้มเป๊ะแล้วค่ะ โอ้ย ชีวิตนางเอก นี่ค่ะนี่เห็นไหมจ๊ะเห็นบ่จ๊ะพี่น้องเห็นบ่ ใส่ละมือนางกับเห็ดใส่ละเห็นเด้อแพรแววแพรแววนี่จ้า ดูถ้าจะแก่แล้วนะคะเนี่ยแก่ไหมคะ
บ่
ไม่แก่ค่ะพี่ติ๋มไม่แก่พี่ติ๋มชอบรุ่นนี้ค่ะเปิดไปต่อค่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะ โอ้ยเยอะมากเลยดูที่เนี่ย โอ้ยปูลูปิลี่นี่มีแต่เห็ดนะคะเนี่ย นี่จ้า เก็บจ้าเก็บ ผู้หนึ่งปาดผู้หนึ่งพีค่ะพี่น้อง นั่งเก็บไปได้แล้วนั่งปาดไปได้ดอกเดียว นั่งเอามีดไปก่อน นั่งเป็นคนพีพี่ติ๋มจ้ะ ไม่มีนะหมดหรือยัง
วางตีนไปนะมันไม่โกบแบบนี้
ไม่มี คุณอาจารย์เห็นมา คุณน่ะ นางคิดว่าร่องนี่สิมีเบิดละจ้ะนี่ เบิ่งพุ่นจักมันเห็ดอีหยังบุญเฒ่าเน่าเบิดแล้วค่ะ อ่ะมาจ้าเห็นไหมนี่โอ๊ยนางข่มหัวมันหักแล้ว พี่ติ๋มพี่ติ๋มแล้วควายไปนางบ่ควายเด้อค่ะพี่น้อง นางต่ำไปแต่พื้นแต่พื้นแล้วนี่นางน่ะเห็นบ่เนี่ย โอ้ย แตกค่ะเอาไปค่ะพี่ติ๋มเปิดดูค่ะ นางกับพี่ติ๋มบ่คือกันดอก นั่งกันละเอียดเป็นบางเรื่องนะคะนั่งบางเรื่องนั่งกับว่าเป็นคนละเอียดดิ นี่จ้านางหักโกโลเลยนะพี่ติ๋มนะ พี่ติ๋มเราไม่อยากให้หักแล้วอยากให้ปาดเอา มันคอยบ่ มันคอยบ่แตกกันยะไปปอกไปลอกจังซี่มันสิง่ายเราว่าน่ะ คันคันเฮามันดึงเอาที่เนี่ย มันแตก ใจค่ะหาม
โอ้ยแม่ลงที่มันไม่ใส่
นี่จ้า เดี๋ยว อ้าวมือนางกับบังกล้องไว้ปาดจะปาดชึบ อืม อืม
โอ๊ยเตลิด
อ้าวมันอยู่ไหนล่ะปาดค่ะพี่น้องหันหลังขึ้นมาค่ะเต็มเบอร์สี่สิบเลยค่ะเรียบร้อย <laughs> โอ้ยแต่อย่าหัวเนาะนางเนาะโอ้ย อีพ่ออีแม่ค่อยเอ๋ยหันหลังมาทำตาลูกวาวตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวนางไปตั้งกล้องกันนะคะเดี๋ยวนะค่ะมันหลายนะนางสิตั้งกล้องจ้ะ
เห็นไหมที่โยน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนั่งเขามาเก็บเห็ด เปลี่ยนเป็นกล้องอัน นาแล้วจ้ะประเทศนี้เก็บซอยกันเพราะว่าพ่อเห็ดหลายแล้วนั่งเหยียบไปเบิดจะเบิ้งลูกนะที่นั่งบ้านน่ะ เหยียบไปเบิดเลยจ้ะ นี่จ้ะเห็ดอันนี้แล้วจ้ะโอ้ย เก็บค่ะเก็บ โอ้ย มีดกับว่ามันเล็กเป โอ้ย มุนเอเล่ค่ะพี่น้องนั่งบ่เอาดอกเอามาอย่างนี้ไม่เอาเนาะ
อืมมันปอกยากถ้ามันแตกอะ
อืม คุณนะคะ มันหลายหลายที่นั่งในถอยขึ้นมาใหม่ เพี่ย เห็ดจ้ะ น่ามาเก็บเห็ดอยู่เดินอัน อยู่หลังอัน อยู่ห่างอยู่หลังห้างสรรพสินค้านี่นะคะ อยู่เนิน มันก็ไม่ดีเหมือนหนูพูดหนูถ่ายเอาเนาะ พี่ติ๋มมันยังเยอะอยู่นะแต่หนูเหยียบไปหมดแล้วเฉยๆ
มุนไม่ได้ใช่ไหม
อืม เนี่ยเห็นไหมดูดิเห็นไหมเนี่ยใช่หนูเหยียบหมดเลยเนี่ย
ดึงแล้วอุ้ย
นั่งเหยียบเบิดค่ะ มุนเอเลดทั้งหนานั่ง เห็ดถั่วจ้าเห็ดถั่ว ส่งหน้านี่ก็เป็นของทีมเบิดละ รูปเอาข้านเอาคันประเทศทั้งสี่ก็เหยียบเบิดค่ะพี่น้อง แต่นั่งไปยังที่นั่งก็ยังเหยียบอยู่ นี่ค่ะอูลูอีลี่ใช่ไหมใช่ค่ะแต่มันเป็นคนละเห็ดคนละอย่างกันเอามือคมเอาเด้อค่ะเด้อ หมดยังพี่ติ๋ม
จ้ะ
นี่เห็นไหมเนี่ยตรงนี้น่ะ เนี่ยเอาดูสิเผื่อมีไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เห็นบ่จ้า แต่ว่าซุ่นนี้มันเถ่าแล้วจะบ่เอา นั่นจ้าหนุ่มๆอยู่นั่นจ้า หนุ่มๆอยู่กับพี่ติ๋มจ้า แก่ๆโยนมาหานางนะคะ นั่นค่ะ พี่ไปเยอะแยะเลยจ้ะ เก็บเห็ดจ้าเก็บเห็ด เบิ่งนี่จ้ะ นั่งตั้งกล้องแล้วจะตั้งกล้องแล้วมันบ่เห็น นั่งก็เลยต้องจับคนหนึ่งคนหนึ่งเก็บจ้ะ นั่นเห็นไหมคะ เยอะแยะเลยค่ะ อาวุโสโอเคไหม เป็นตาได้เงินประกันเขาไหม อ้าวทำไมโยนแรงอย่างเดียวเห็ดนางก็บอบช้ำตายพอดี นี่จ้า นางควรไปถ่าพี่ติ๋มเหรอ อ้าว ตรงนี้ก็มีจ้ะ ไม่เอาจ้า ตั้งมันไว้ตรงนี้มา มาตรงนี้จ้า
ไม่ใช่
นี่เห็นไหมนี่ เปิดหญ้าไว้รอเนี่ย
เอาไอ้นี่ไม่ได้
จ้า ไปเลี้ยวบ่ได้จ้าหญ้าหก
เหยียบเบิดเลย
เหยียบหมดค่ะ ถ้าเขาปาดมันแล้วมันบ่ได้ดำเขาก็เอาจ้ะ ถ้ามันเอาไปแล้วมันดำ ก็บ่เอา เก็บเห็ดจ้าเก็บเห็ด
โอ้ยหัก
หักข้อล่อ
อ่อนด้วย
คิดพ่อไปขวดเห็ดขี้อ้อยบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเคยไปเก็บเห็ดอ้อยบ่ มีไหม ไม่มีจ้า เห็นบ่จ้าคันดอกเทามันน่ะ ดอกเทามันน่ะ สิเป็นแบบนี้จ้ะ ดอกแก่ดอกเฒ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ไปค่ะพี่น้องกลับพันนี่ ได้พอได้กินแล้วล่ะจ้ะ เบิ่ง สิให้เบิ่งซุ่มมันเฒ่าจ้ะพุ่นน่ะแม่นเบิดจ้ะ ดำๆคุกมุกคิกมิกอยู่จั่งซี้มีตั้งแต่ห้อยเห็ดเปื่อยนั่นนี่จ้ะดำๆเนี่ย จ้ะ พี่เพิ่นไปแล้ว ไหนไปเตรียมมาดูที่รวมยอดมัน นี่เบิ่งอันใหญ่ๆนั่นขามันเนี่ยจะเห็นขามันมันใหญ่ก็เลยเอามันพี่แล้วว่าขามันแสบก็ดอกมันแล้วก็บ่ได้ลอกพร้อมจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้า